สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ วันนี้ก็อยากจะนำเทคนิคนะคะ วิธีดูแลน้ำหนักอย่างไรไม่ให้สวิงนะคะ ให้มันค่อนข้างสมดุลเนาะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆแดงไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแบบหุ่นก็ไม่ได้ดีอะไรนะคะ แต่ว่าในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาแดงไม่เคยน้ำหนักขึ้นแบบเหวี่ยง หรือว่าลงแบบสุดๆ คือมันไม่สวิงนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะนำตรงนี้มาแบ่งปัน เพราะมีคนถามแดงมาว่าเออก็ดูกินเยอะเนาะแต่ทำไมกินแล้วไม่อ้วนนะคะ ก็เลยลองนั่งสรุปกับตัวเองเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อาจจะดูแลน้ำหนักโอเคแล้วแล้วอยากจะ maintain ให้มันแบบไม่ขึ้นไม่ลงผิดปกตินะคะ เพราะว่าแดงเคยมีทำคลิปหนึ่งไปเกี่ยวกับการลดน้ำหนักในแบบแพทย์แผนไทยนะ เพราะฉะนั้นใครที่อาจจะแบบน้ำหนักเยอะอยู่อยากจะลดแบบยั่งยืน ก็ลองไปดูในคลิปนั้นได้ แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นในแง่ของว่าอาจจะมีขึ้นบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่แบบจะมีวิธีการดูแลยังไง ไม่ให้น้ำหนักมันขึ้นไปเยอะมากกว่านี้ แล้วก็ค่อนข้างรักษาสมดุลน้ำหนักของตัวเองได้นะคะ โดยส่วนตัวของแดงนะแดงสรุปมาเป็น แปด ข้อดังนี้นะคะหนึ่งก็คือแดงจะไม่ให้มีคำว่าอดอยากในสมองของแดงเลยค่ะ แดงอยากกินอะไรนะคะ กินทุกอย่างเลย แต่ว่าแดงกินนิดเดียวแบบสั่งมาเลย แต่ว่ากินแบบกินนิดกินหน่อยอย่างเงี้ย แล้วก็ไปแบ่งๆคนอื่นกินอย่างงี้นะคะ สองก็คือกินเช้ากับเที่ยงอย่างราชานะคะ เช้ากับเที่ยงอะอย่างที่รู้กันตอน เจ็ดโมงเช้าถึง เก้าโมงเช้าเป็นช่วงเวลาที่กระเพาะลำไส้ย่อยได้ดีสุดๆ ในทางแผนจีนคือลมปราณมาตรงจุดนี้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเรากินตอนนี้ดี เราจะกินเท่าไหร่เราก็กินค่ะ เพราะว่ามันย่อยได้สมบูรณ์อยู่แล้วนะคะ ตอนก่อนบ่ายสองในทางแพทย์แผนไทยน้ำดีออกมาปริมาณมากสุดๆก็ถึงแค่บ่ายสองนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะค่อยๆถอยลงไปแล้ว เพราะฉะนั้นช่วงเย็นถ้าเป็นไปได้ก็จะไม่ค่อยกินนะคะ แต่ก็จะนำมาสู่ข้อสามนะก็คือยืดหยุ่นเนี่ยคือ key ค่ะ fix จะทำให้เราอึดอัด คือตัวแดงเองอ่ะจะไม่ได้มี ไอ เอฟ หรือว่าต้อง fix ว่ากี่โมงจะไม่กินแล้วต้องกินเริ่มกินเป็นเวลาเป๊ะๆอะไรขนาดนั้น ทุกวันต้องเป็นแบบนี้ไม่มีตารางแบบนั้นเลยนะคะคำว่ายืดหยุ่นน่ะคือดีที่สุดแปลว่าสมมติว่าวันไหนเนี่ยต้องออกไปทำงานข้างนอกนะคะไลฟ์สไตล์เราแต่ละวันเอาจริงๆมันก็ไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นเนาะแล้วถ้าเราหิวอย่างเงี้ยเราก็กินนะตอนเย็นตอนกลางคืน หรือว่านานๆทีไปเจอเพื่อนไปปาร์ตี้อย่างเงี้ยอ้าวก็กินสิถูกไหมคะเขาสนุกสนานกันเพราะฉะนั้นเราอย่า fix เกินไปแดงเคยคุยกับหลายๆคนนะคะที่ค่อนข้างเป๊ะมาก แล้วพอกินล่วงเลยเวลานั้นไปอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกผิด หรือไม่แบบหิวสุดๆเลย แต่มันยังไม่ถึงเวลาให้เริ่มกินก็ไม่กิน แดงมีความรู้สึกว่าในระยะยาวอ่ะการไม่ได้ปล่อยให้ร่างกายมันทำงานตามอัตโนมัติ คือน้ำย่อยอะค่ะมันออกมาก็ต่อเมื่อร่างกายมันบอกแล้วว่ามันหิวมันต้องการอาหาร เพราะฉะนั้นเราควรที่จะเซิร์ฟเขานะคะแต่ว่ามันเป็นกลไกตามปกติ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากยั่งยืนนะเราก็ keep key เอาไว้ประมาณนึง กินเช้าดี กินเที่ยงดี อ่ะเย็นกินแต่น้อย แล้วก็ยืดหยุ่นมันก็จะทำให้เราไม่เครียดจนเกินไป ข้อสี่เนี่ยเหมือนจะไม่เกี่ยวแต่แดงว่าเกี่ยวมากๆเลยนะ ก็คือเชื่อใจระบบย่อยของตัวเองค่ะ เชื่อใจในระบบเผาผลาญของตัวเองมันเป็นที่มาของการที่ว่าแดงไม่ค่อยพึ่งพาตัวช่วยเนาะ คือกินเท่าไหร่อ่ะ ก็เชื่อว่าระบบในร่างกายเราอ่ะมันเผาผลาญมันย่อยได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราศึกษาระบบร่างกายดีๆอ่ะร่างกายข้างในของเราอ่ะมันมหัศจรรย์มากเลยนะคะ ระบบย่อยเราระบบหายใจเราเนี่ยมันไม่เคยต้อง ให้เราสั่งเลยนะ มันทำงานของมันเอง มันมีการ connect เชื่อมต่อเอง เรากินอะไรเข้าไปเอาปากส่งไปที่กระเพาะย่อยยังไง ไปลำไส้ออกไปขับถ่าย อะไรดีเก็บอะไรไม่ดีเอาออก คือมันทำงานแบบอัตโนมัตินะคะ เพราะฉะนั้นแดงค่อนข้างเชื่อใจระบบย่อยตัวเองและแดงว่ามันเป็นความเชื่อแรกที่ทำให้ระบบย่อยระบบเผาผลาญของเราดีเนาะ ส่วนข้อห้านะคะ อันนี้ก็เนื่องมาจากข้อเมื่อกี้เหมือนกันก็คือ เรารับเข้าอย่างโอเคแล้ว แล้วเราก็เชื่อใจระบบย่อยเราแล้ว เราก็ต้องเอาออกให้พอดีกับสิ่งที่เรารับเข้าด้วยนะคะ อันนี้สำคัญมากๆ อันนี้ก็จะไม่ fix เหมือนกันนะ อาจจะมีแกนเอาไว้หน่อยว่าโอเค เราต้องออกกำลังกายในทุกวันอะไรบ้างที่เราควร keep เอาไว้ แต่ก็จะไม่ได้แบบหนักเกินไปนะคะ แล้วในช่วงที่อาจจะประจำเดือนมาอย่างเงี้ยที่ร่างกายอ่อนล้ามากๆ แดงก็จะไม่ได้ออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลอะไรมาก ถ้าเราดูแลการรับเข้ากับการนำออกให้มันสมดุลกันค่ะข้อ หก แดงก็ว่าเป็น key สำคัญอีกอันนึงเลยก็คือหมั่นไล่ลมคงค้างค่ะ โดยเฉพาะตรงกลางลำตัวนะคะ จริงๆแล้วบางทีเราไปชั่งน้ำหนักแล้วน้ำหนักมันขึ้นเนี่ยมันเกิดจากลมอ่ะมันไม่ flow มันอั้นมันก็ทำให้หนักถูกไหมแดงเคยทำการทดลองของตัวเองนะ ก่อนจะนอนนะคะ แดงจะโยคะเนาะ แดงก็ชั่งน้ำหนักก่อน เสร็จแล้วก็โยคะนะคะ ยืดเหยียดอะไรไปสัก ยี่สิบ นาทีครึ่งชั่วโมง เสร็จแล้วไปชั่งอีกทีนึง หายไปขีดสองขีดนะคะ แปลว่าพอลมมันเคลียร์เนี่ยเราก็จะลีนขึ้นนะคะ และอย่างก็คือลมตรงบริเวณกลางท้องของเราอ่ะ มันเป็นจุดที่รวมทั้งระบบย่อยระบบเผาผลาญอวัยวะค่ะ กระเพาะลำไส้ตับของเราอยู่ตรงนี้หมดเลย ถ้าเกิดลมมันอั้นมันคงค้าง ระบบย่อยเรา ระบบเผาผลาญเราก็ทำงานได้ไม่ดีถูกไหม เพราะฉะนั้นการที่เรานวดท้องไล่ลมนะคะ การที่เรายืดเหยียดเป็นประจำทุกวันเนี่ยมันช่วยไล่ลมคงค้างทำให้ระบบเผาผลาญของเราทำงานได้ดีขึ้นด้วยข้อเจ็ด อันนี้เป็นอันที่แดงคอยเตือนตัวเองไว้ตลอดเวลาเลยก็คือการกินให้หลากหลาย สลับสลับกันไปนะคะ จะไม่ได้กินอะไรแบบโหเน้นอันนี้ดีที่สุด หรือว่าอันนี้แบบไม่ดีเลยไม่ควรกินอย่างเงี้ยไม่ ก็จะพยายามแบบกินให้หลากหลาย มีคนถามบ่อยมากเลยว่าเออกินอะไรดีกินอันนี้ดีไหม แดงว่ามันไม่มีคำตอบที่ตายตัวนะคะ ยกเว้นว่าเราพร่องอะไรจริงๆ ตอนนั้นเราป่วยอยู่อันนั้นเป็นอีกเรื่องนึง แต่ว่าโดยการกินเพื่อรักษาสมดุลน้ำหนักให้เราแบบมีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปได้อย่างเงี้ยแดงว่าการความหลากหลายอ่ะดีที่สุดนะคะข้อสุดท้ายเป็นคีย์สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือเราอย่าติดกับดักตัวเลขนะคะ ใครที่ต้องชั่งน้ำหนักตลอดเวลาแบบน้ำหนักขึ้นขีดหนึ่งสองขีดรู้สึกเครียด อย่าติดกับดักเขาค่ะ คีย์สำคัญเลยอ่ะคือเราควรจะรู้ cycle ของตัวเองค่ะ โดยเฉพาะผู้หญิง ผู้หญิงเราเนี่ยจะมีช่วงวัฏจักรโดยปกติประจำเดือนถูกไหมคะ ก่อนที่เมนจะมาเนี่ยเราจะกินเก่งขึ้นค่ะ มันเป็นเรื่องปกติที่ไฟมันจะมา แล้วมันอาจจะทำให้เราแบบอ่ะอยากนู่นอยากนี่เนาะ แล้วตอนเมนมาตัวเราจะบวมๆ มันเป็นช่วงของน้ำ น้ำจะเยอะนะคะ เพื่อที่ให้มันมีอ่ะผลักเลือดไปหล่อเลี้ยงตรงบริเวณมดลูกก่อนที่จะเคลียร์ออกไป มันเป็นวัฏจักรปกตินะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปซีเรียสกับน้ำหนักมากเกินไปเนี่ยเราจะรู้สึก นอยอะนะคะแล้วก็แบบเฮ้ยพยายามลดซึ่งมันไม่สอดคล้องกับวงจรตามธรรมชาติของร่างกายของเรานะคะช่วงตอนเมนมาแดงไม่ชั่งน้ำหนักเลยนะคะอยากจะกินอะไรก็กินเพราะเรารู้ธรรมชาติของร่างกายเราอ่ะแล้วพอเมนเราหมดอะไรเรียบร้อยเราก็ค่อยมาชั่งเรารู้สึกดีกับตัวเองด้วยซ้ำเพราะมันลีนกระบวนการนี้ได้ผ่านไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราอย่ายึดติดกับตัวเลขแล้วก็อีกอันนึงก็คือเราต้องหมั่นคอยมาสังเกตเหมือนกันว่าอารมณ์อะไรในช่วงนี้ของเราที่ผลักดันให้เรากินเยอะหรือกินน้อยคือการกินนะมันเป็นปลายทางแล้วค่ะมันเป็น action แต่ทุกอย่างอ่ะมันขับเคลื่อนด้วยความรู้สึกด้วยฮอร์โมนนะคะเพราะฉะนั้นช่วงไหนที่เรากินมากเกินไปหรือกินน้อยเกินไปหรือกินหวานเกินไปหรืออยากปาร์ตี้อยากกินแบบแอลกอฮอล์ มันมีที่มาทั้งนั้นค่ะให้เราสังเกตอารมณ์ของเราเพื่อเราจะได้ไปปรับที่ต้นเหตุพอต้นเหตุตรงนั้นมันได้ release อ่ะเราเครียดปุ๊บเราไปผ่อนคลายไหมหรือดูซิจังหวะเวลาเดี๋ยวความเครียดนี้มันจะหายไปเมื่อไหร่มีทางออกยังไงพอมันได้ปรับอ่ะไอการกินของเราเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองนะคะกลับมาสมดุลได้เองหลักๆก็จะประมาณนี้นะคะมีอยู่แปดข้อที่สรุปมาเป็นสิ่งที่ทำมาเป็นส่วนตัวถือว่าเป็นการแชร์แบ่งปันประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันนะคะสุดท้ายแดงก็มีความรู้สึกว่ากินได้ก็ดีกว่ากินไม่ได้ค่ะใครที่อาจจะแบบน้ำหนักขึ้นนิดขึ้นหน่อยอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะลองกลับมาปรับสมดุลด้วยตัวเองกันดูค่อยเป็นค่อยไปนะคะแล้วก็อย่าลืมรับเข้ากับนำออกให้สัมพันธ์กันแบบนี้แหละจะยั่งยืนอย่างแน่นอนนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะลองนำไปปรับใช้ทำกันดูแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปก็กลับมาพบกับแดงได้ใหม่นะคะหมอแดงแม่แผนไทยลาไปก่อนสวัสดีค่ะ